กระดาษเลย นะ นั่นน่ะ หกห้าหกสี่
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่เจ็ดนะครับผมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับผมวันนี้นะครับผมทีมงานหน้าโซล่าเซลล์นะครับผมมีโอกาสเดินทางมาเจาะน้ำบาดาลนะครับผมที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับผมตอนนี้ก็เจาะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง test น้ำอยู่นะครับผมอ่ะลองน้ำดูว่าน้ำเราจะดีขนาดไหนนะครับผมตอนนี้บ่อบาดาลบ่อนี้เจาะลึกลงไปอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับผมตอนนี้ลงปั๊มลงไปอยู่ที่สี่สิบเมตรเป็นปั๊มหนึ่งแรงนะครับผมเป็นปั๊มอ่า เอ ซี ดี ซี ของไฟฟ้าของโซล่าเซลล์นะครับผมใช้ได้สองอย่างเลยในตัวเดียวกันอันนี้น้ำไหลเนี่ยท่อนิ้วครึ่งนะครับผมน้ำไหลขนาดนี้ประมาณชั่วโมงละหกคิวต่อชั่วโมงก็คือ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับผมใช้ในการเกษตรเพียงพอแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็เจาะเสร็จสรรพลองปั๊มลองน้ำนะครับผมให้เป็นความแน่ใจสำหรับทางลูกค้าว่าน้ำท่านจะมีตลอดนะครับผมไม่มีการหมดแน่นอนนะผมอย่างบ่อบาดาลบ่อนี้ก็เจาะเจอตาน้ำอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับผมน้ำก็จะได้อยู่ประมาณสักชั่วโมงละ แปดถึงเก้า คิวก็ถือว่าไม่มากก็ถือว่าไม่น้อยนะครับผมพอใช้แน่นอนนะครับผม วันนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับผมก็เดินทางมาเจาะบาดาลด้วยกันเนี่ย รถเจาะทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสามคันนะครับผมของของอำนาจโซล่าเซลล์ทีมงานเดียวนะครับผมสามคันนะครับผมสำหรับลูกค้าที่คนไหนที่อยู่ทางภาคใต้นะครับผมอยากขุดเจาะบาดาลนะครับผมช่วงนี้ก็โทรหาได้เลยนะครับผมเขตชุมพรลงไปสุราษฎร์นะครับผมนครศรีธรรมราชไปหมดนะครับผมขอแต่ให้ท่านจ้างผมไปหมดทั่วประเทศไทยนะครับผม อ่าหลายๆคนคงสงสัยค่าเจาะและบ่อบาดาลบ่อนี้บ่อละเท่าไหร่นะครับผมทางภาคใต้ค่าเจาะราคาจะสูงสักนิดนะครับผมลูกนี้ก็ไม่แพงนะแสนกว่าบาทนะครับผม ค่าเจาะค่าเจาะอย่างเดียวนะแสนกว่าบาทนะครับผม ค่าเจาะบาดาลก็ มีถูกมีแพงนะครับผมขึ้นอยู่ที่พื้นที่ขึ้นอยู่ที่จังหวัดขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคนสองคนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมฝากถึงสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากจ้างทีมงานหน้าโซล่าเซลล์นะผมไปเจาะบาดาลให้นะครับผมหรือจะไปติดตั้งโซล่าเซลล์ให้นะครับผมตอนนี้ทีมงานของหน้าโซล่าเซลล์คือผ่านผมคนคนเดียวนะครับผมผมไม่มีทีมงานอื่นนะครับผมหลายๆท่านโทรมาหาผมว่านะผมแจ้งว่ามีทีมงานของช่างอำนาจมาเจาะน้ำบาดาลให้นะครับผมแต่ตัวผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมว่าใครไปเจาะให้นะครับผมไม่รู้จักด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็คือแอบอ้างกันเยอะนะผมหน้าโซล่าเซลล์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซล่าเซลล์หรือว่าเรื่องการเจาะบาดาลนะครับผม ทีมงานผมต้องผ่านจากปากผมเท่านั้นนะผมท่านต้องได้คุยกับผมถึงจะเป็นทีมงานผมนะครับผมถ้ามีคนไปแอบอ้างว่ามาจากทีมงานหน้าโซล่าเซลล์ไม่ใช่นะครับผมของผมมีทีมงานเดียวคือผมคนคนเดียวนะครับผมตอนนี้ผมเจอ นะครับผมลูกค้าโทรมาหาเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโซล่าเซลล์หรือการเจาะบาดาลนะครับผมเกิดการแอบอ้างกันเยอะนะครับผม
ถ่ายอยู่นี่ได้บ่
อ่าได้อันนี้ก็รู้จักคุณป้าเจ้าของกันหน่อยสวัสดีครับผม อยู่ที่ไหนยิ้มหวานเลย
ท่าแซะ เอ่อบ้านบ้านใต้
ท่าแซะชุมพรเนาะ
เออ
แรงนักเจาะบาดาลดีกว่า
บ้าน จ้ะ
ไว้รถทุเรียนนะแม่เนาะ
จ้ะ
พอใจบ่น้ำบ่ที่เจาะให้เนี่ย
จ้ะ
พอใจบ่
หัวใจฉันออกจั่งซี้ตลอดเดะ
อ่าพอออกทั้งที่ตลอดอะล่ะครับผม
<laughs>
ขอบคุณครับผม
จ้ะ
ครับผมสโลแกนของผมก็อำนาจโซล่าเซลล์นะผมไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์นะผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวต้องซ่อมซ่อมไม่เป็นนะผมเจาะบ่อบาดาลรับประกันสองปีปั๊มน้ำรับประกันสองปีนะครับผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมนะครับผมสโลแกนผมนะผมไปทั่วไทยขอได้มีตังค์จ้างนะผมสวัสดีครับผม